สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนี่เลย
Oh.
ผ้ากันเปื้อนให้เด็กๆค่ะ เอาไว้ใส่ทำกับข้าวจริงๆ หรือว่าเอาไว้ใส่เวลาเล่นก็ได้
It's a cookie. Welcome to my Millie's Wrestling Vlog. Here's your menu. What do you want? I'm going to put some orange juice in and some watermelon juice in. Here you go. Here's your smoothie and here's your smoothie. What would you like to eat today? Think about what you want on the menu. I gotta make it. I was just gonna make it. Okay, I'll change the apron. Ta-da! Are you finished, Millie? Are you finished your drink? £1.
£1. Oh, that very cheap. Thank you very much. Here you go. This £1 for you.
Thanks. Thank you, customer. Thank you for coming. See you later.
มาเริ่มต้นที่การวาด pattern กันนะคะ ก็ให้พับครึ่งชุดที่เราจะวาดเป็น pattern ค่ะ เราจะ mark จุด mark จุดที่คอ 1 จุด mark จุดที่หัวไหล่ 2 จุด แล้วก็ mark จุดสำหรับวงแขน 1 จุด ทีนี้เนี่ยในส่วนของลำมากน้อยแล้วก็วัดขนาดตามความเหมาะสมเลยนะคะ เดี๋ยวจะ mark ไว้ตรงนี้ก่อนนี่ค่ะเราก็ได้ pattern เสื้อมาแล้วนะคะ พอวาดออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะทำเว้นระยะขอบประมาณ1 เซนติเมตร วาดเสร็จแล้วก็ตัดแบบ pattern ของเราออกมา โอเค ตรงนี้ก็ได้แบบ pattern มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาผ้ามาทาบกันเลยนะคะ ผ้าของเรามีขนาดเล็กเนาะ เดี๋ยวจะขยับตรงนี้มานิดนึงก็แล้วกัน เพราะเราไม่ต้องเย็บ เราจะต้องเย็บตะเข็บในส่วนนี้นะคะ เพื่อที่จะทำตัวเสื้อให้มันยาวออกมาหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อด้านหน้าตัดแบบนี้ออกมา2ชิ้น เพราะว่าจะต้องมีเป็นผ้า2ชั้นประกบกันเป็นผ้าด้านในแล้วก็ผ้าด้านนอก ความยาวตรงนี้ก็ตามความเหมาะสมเลยนะคะ ว่าใครจะเอาสั้นเอายาวแค่ไหน จะใช้ผ้าชิ้นแรกประกบกับผ้าชิ้นที่2ซึ่งเป็นผ้าด้านใน เดี๋ยวเราจะต้องตัดผ้าสำหรับ ด้านหลังด้วยนะคะ ส่วนผ้าชิ้นหลังเดี๋ยวเราจะใช้ผ้าชิ้นหน้าที่เราทำการตัดออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยวัดจุด โดยเราจะตัด แล้วก็มัดจุด ในลักษณะนี้นะคะ ในส่วนของหัวไหล่ จากหัวไหล่ฝั่งนี้ มาที่ตรงนี้ มาที่แขนนะคะมาร์กจุดไว้ แล้วจากตรงเนี้ย วาดมาเลยค่ะ วาดมาเลยค่ะ จนถึงปลายเสื้อ ด้านนอกฝั่งซ้ายนะคะ เราจะมาทำด้านนอกฝั่งขวากันบ้าง อันนี้ก็เป็นส่วนของผ้าด้านหลังเดี๋ยวเราจะตัดแบบนี้อีกหนึ่งอันแล้วก็แบบนี้อีกหนึ่งอัน ก็จะได้ผ้าทั้ง4ชิ้น 1 2 3 4 2 ชิ้นเหมือนกัน 2 ชิ้นเหมือนกันแบบนี้ค่ะเมื่อตัดผ้าได้ครบทั้งหมด6ชิ้นแล้วนะคะเราก็มาประกอบกันค่ะก็ติดในส่วนของคลิป บริเวณสันข้างแบบนี้ผ้าก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะ พอเย็บประกอบชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ2ชิ้นเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะเอาทั้ง2ชิ้นเนี่ยมาประกอบกันนะคะโดยคว่ำด้านถูก เข้าหากัน แล้วเรานะคะจะเอาคลิปเนี่ยติดโดยรอบเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเว้นระยะสำหรับกลับผ้าก็เว้นไว้ประมาณ 2-3 นิ้วนะคะหรือว่าเป็น ขนาดที่มือของเราเนี่ยสามารถที่จะล้วงพลิกกลับออกมาได้ หากคุณผู้ชมมีผ้าผืนใหญ่สัก 3-4 เมตรเนี่ยก็ไม่ต้องมา ต่อผ้าเหมือนหม่อมเนี่ยแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีผ้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยเราก็สามารถตัดแปะแบบนี้ได้นะคะเดี๋ยวมันก็จะออกมาเก๋ไก๋เรียกได้ว่าเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครว่าอย่างนั้นเถอะเพราะว่า <laughs> จะบอกว่าเอาเศษผ้ามาประกอบกันแต่ก็คล้ายๆกับว่ามันเป็นงานศิลปะนะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไง พอเย็บเสร็จแล้วก็กลับผ้าค่ะ เห็นไหมแขนของเราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในช่องกลับผ้าได้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเอากรรไกร ใส่เข้าไป เพื่อที่เราจะได้จัดมุมให้สวยงาม ขั้นตอนสุดท้ายก็ เย็บกระดุมตรงหัวไหล่นะคะเย็บกระดุมติด ถามว่าใช้เวลานานไหมก็พอสมควรนะคะคือเราไม่ได้ทำอย่างเดียวตลอดทำพักๆเดี๋ยวก็ต้องไป ซักผ้าเดี๋ยวก็ต้องไปทำกับข้าวแล้วก็ ด้านหน้าเป็นแบบนี้เนาะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราทำ กระดุมใส่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะทำกระดุมใส่ตรงหัวไหล่ตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นไปรีดผ้าก่อนให้เรียบเรียบมันจะได้ดูสวยงาม <laughs> เมื่อสักครู่นี้เราเว้นรูสำหรับกลับผ้าใช่ไหมคะเดี๋ยวจะเย็บตรงนี้ติดจะเย็บแค่ข้างๆตรงนี้เท่านั้นนะคะ เป็นตะเข็บ 0.5 เซนติเมตร